Lawabux ร้านบริการรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Robux ในรูปแบบ ID Pass หรือจะเป็นบริการรับกด game pass แบบต่างๆอีกมากมาย และยังมีบริการกดผลปีศาจอีกด้วยนะแถมยังมีบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย ที่สำคัญ rate 10หมดเลยสำหรับใครที่อยากสุ่มดวงก็สามารถไปซื้อ toy code ได้เช่นกัน อย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะ ที่ Lawabux แล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Red กับในเกม Roblox ในแบบ Project Slayer นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของการทำ Demon หรือคือการเป็นอสูรนั่นเองนะผมก็ตอนนี้ก็มาเจอท่านมูซันสมาแล้วนะครับผมวิธีการจะเป็นอสูรนะครับอย่างแรกคือเราต้องเลเวล15 ซึ่งตอนนี้ผมมันเลเวล95 แล้วแล้วผมก็เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีรุ่นน้องผมที่กำลังทำอยู่นะครับคือกำลังทำอยู่เนี่ยปัจจุบันสดๆร้อนๆตัวการทำนะครับคือเราต้องขั้นต่ำเวล15 แล้วจากนั้นเราจะต้องวิ่งหาท่านมูซันนะครับทั่ว map เลยมันสุ่มเกิดนะครับ แต่มันก็จะมีจุด location หลักๆ ซึ่งหากใครอยากรู้ไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมข้อมูลแล้วมาทำคลิปทีหลังนะครับผม แต่ถ้าอยากรู้เลยก็ลองไปดูคลิปต่างชาติก่อนนั่นเอง หลังจากเรามาหาท่านมุซันเราก็จะคุยกับท่านมุซันนะครับ อันนี้ผมคุยไม่ได้แล้วนะ ให้คุยไปนะครับผม แล้วท่านมุซันก็จะมีการให้ quest มา ซึ่ง quest เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูนะครับ ปิ้ง ประมาณนี้ ก็คือ quest ก็จะมีการให้อุ้มหมอมาให้ท่านมุซันนะครับผมแล้วก็กินดอกลิลลี่นะครับผมดอกตัว spider lily flower ก็คือดอกไอสีออกฟ้าๆชมพูที่เราจะเห็นกันทั่ว map บ่อยๆนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูประมาณนี้รูปดอกไม้อันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับหากเรากินครบ5ดอก แล้วก็ส่งหมอท่านมุซันเสร็จเราถึงจะได้น้ำยาเลือดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป location ของตัวหมอก่อนนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตรงเมืองแรกเลยแล้วกันนะครับผมไปเจอกันที่เมืองแรกครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เรากลับมาถึงเมืองแรกแล้วนะครับผมหากใครที่ทำ quest ตัว demon นะครับให้เราออกจากเมืองแรกนะครับแล้วก็เดินตามผมมาเลยอันนี้ผมขอวิ่งเลยแล้วกันนะให้เราเดินตามทางตัวนี้นะครับผมเดินไปเลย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  พอเดินมาสักระยะหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราน่าจะเข้าสู่ตรงพื้นที่นี้แล้วอ่ะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยข้างๆนี้เลยทุกคนเห็นปะแค่หาตรงทางเลี้ยวเนี่ยครับแล้วจะมีบันไดขึ้นให้เราขึ้นมาเลยครับผมตรงนี้แล้วมาบ้านนี้นะครับจะเจอกับหมอที่มีเลือดแบบหมดหลอดอยู่แต่หมอเขาจะยืนให้เรากด H จะเป็นการอุ้มหมออย่างนี้นะครับผมนี่มันผมอุ้มอยู่นะ แล้วเราอุ้มหมอเนี่ยครับไปส่งท่านบูซานแต่ผมจะไม่ไปส่งให้ดูนะผมจะให้น้องผมอุ้มไปซึ่งเราจะมองไม่เห็นหรอกว่าใครอุ้มเอาเป็นว่าให้คุณอุ้มแล้วไปส่งให้ท่านบูซันนะครับตรงสมมติท่านบูซันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคุณก็ต้องไปส่งตรงนู้นโดยที่ต้องอุ้มไปนะว้าไปไม่ได้นะครับผมต้องอุ้มไปแนะนำให้ทำ quest นี้เป็น quest แรกนะครับผมแบบให้รีบทำเลยเพราะว่าหากท่านมูซันหายก่อน คุณจะต้องรอท่านมูซันเกิดถึงจะส่งได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆส่วน quest ดอกไม้นะครับผมคือเราทำทีหลังได้แม้ว่าจะเช้าแล้วเราก็ยังทำได้ครับแต่ท่านมุซันเนี่ยถ้าเช้าแล้วท่านมุซันจะหายไปนั่นเองดังนั้นเราก็แนะนำให้รีบทำนะครับผมหลังจากคุณทำเสร็จนะครับคุณจะได้ตัวในส่วนของตัวน้ำยาเลือดของท่านมุซันเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูนะครับผมปิ้งน้ำยาตัวนี้นะครับผมหรือเวลาถือมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปน้องผมตอนถือน้ำยาให้ดูประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าหากเราถืออะไรอย่างนี้เสร็จหากเรากินน้ำยาจะมีแอนิเมชันในการเป็นในส่วนของตัว demon อยู่นะครับผมก็คือแบบล้มไปคุกเข่าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของตัวแอนิเมชันนั้นให้ดูนะครับว่าตอนน้องผมเป็นมันเป็นยังไงนั่นเองนะก็เข้าก็นี่ครับ ประมาณนี้นะเวลาเป็นหลังจากนั้นคุณก็จะกลายเป็น demon ซึ่งอยากตกแต่งตัวละคร demon ก็สามารถไปตกแต่งได้ที่ตัว customize นอกเกมเลยครับผมประมาณนี้คร่าวๆทั้งหมดแค่นี้คุณก็สามารถเป็น demon ได้แล้วนั่นเองจากนั้นมาคุณก็ไปฟาร์มไปอะไรตามปกติของคุณเลยครับผมคร่าวๆก็คงมีประมาณนี้หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซายโยนะก็บายสลายโยครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เลยครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube BGM にカップラーメン食べてイベント走り切るんだ。お風呂に入って尺数えて。